หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่
สวัสดีครับเช้าวันที่สี่นะครับ วันนี้มานมัสการพระเจ้า
เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
วันนี้จะพามาดูบรรยากาศ การนมัสการพระเจ้าในวัด สปาโตนะครับ วันนี้กำลังจะซ้อมกันนะครับ เวลาประมาณแปดโมงครึ่ง ว้าวพี่ปุ้ยของเรานะครับมือกล้อง เอ็นของมือกล้อง นี่นะครับบรรยากาศของการซ้อม เตรียมความพร้อมในการนมัสการพระเจ้านะครับช่วงสิบโมงครึ่ง โอ้นี่มือมิกมืออาชีพนะครับว้าว แล้วพี่พี่นำนะครับวันนี้นำนมัสการ เรียกคอรัส โอ้มือเบสมืออาชีพ บรรยากาศซ้อมนะครับ ทีมงานผู้รับใช้ของพระองค์นะครับของพระเจ้า และ โอ บี เอส และก็บรรยากาศการซ้อม เตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าสิบโมงครึ่งนะครับ เออนี่ระบบไฟ นี่ โอ บี เอส นะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ เชิญพี่น้องมาได้นะครับ เริ่มสิบโมงครึ่งนะครับอันนี้อันนี้บรรยากาศของการซ้อม อันนี้พี่วันนะครับทีม โอ บี เอส ทีมจ่าย เดี๋ยวนะครับในบรรยากาศโดยรวม ได้บอลครับ
รับชีวิตใหม่ค่ะ
ครับวันนี้สอนผู้เชื่อใหม่นะครับ New Life อ่าเริ่มเก้าโมงครึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมง วันนี้บทเรียนอะไรนะ
บทเรียน รับความรอดชีวิตนิรันดร์
ครับรับความรอดชีวิตนิรันดร์จะได้ชีวิตใหม่นะครับ โอเคพระเจ้าทรงกำลังครับ
ให้องค์พระคริสต์มีชีวิตอยู่ภายใน จะรับใช้พระองค์ตราบจนนิรันดร์ เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตามตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัย และทำทุกสิ่งตามใจ โปรดเธอข้าไว้ เพื่อรับใช้เพียงพระองค์
ทรงเป็นอัลฟาเป็นโอเมก้าผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจเราสรรเสริญพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ตนเดียวผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราหลาย เราขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงฟื้นจากความตาย และผู้ทรงโปรดประทานพระวิญญาณสุดอยู่ท่ามกลางเราสถิตอยู่ด้วยกับเราต่อสู้เพื่อเราประทานกำลังประทานความชื่นบานให้กับทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่ทั้งหลายได้มีโอกาสมานมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่โอกาสของชีวิตเราทั้งหลายทุกคนที่ทั้งหลายมีต่อพระของพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ประทานชีวิตใหม่ ให้เราหลายทุกคนขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็งที่ปกป้องเรา
พี่น้องเราทุกคนต่างต้องยอมรับว่าเราต่างทำสิ่งที่ผิดพลาดและทำบาปมาในชีวิต จริงอยู่ว่าบางคนบาปมาก บางคนบาปน้อย หรือเรามีคำศัพท์ที่เรียกว่าบาปหนาใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าก็จะพูดตลอดว่าข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าอยู่ฝั่งที่บาปมากอะ เพราะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ และเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ขอบคุณพระเยซูคริสต์ วันนี้เนี่ยเราเข้าส่วนในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์คือมหาสนิท เราได้กินขนมปัง ขนมปังเล็งถึงร่างกายของพระเยซูที่แตกหักเพื่อเรา โดนเฆี่ยนเพื่อเรา และน้ำองุ่นเล็งถึงเลือดของพระเยซูที่ไหลออกเพื่อเรา เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปแทนเรา อาจจะผิดหวังบ้าง แต่ที่ผ่านมา เราก็เห็นจริงๆว่าพระเจ้าคอยใส่ใจเรา ดูแลเรา
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิต